พระแม่กาลี เทวีแห่งการปราบปรามสิ่งชั่วร้าย ประทานความแข็งแกร่ง มีอำนาจขจัดคุณไสยรบร้างไสยเวทด้านมืด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมศรีมหากาลิกาไยนะมะโอมศรีมหากาลิกาไยนะมะโอมศรีมหากาลิกาไยนะมะ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาปกปักรักษา ให้มิตรศรัทธาทั้งหลายแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยหมู่มารต่างๆนานาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะสิทธิชัยบารมี สานติสานติสานติ